ส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไม่ได้จะมาเล่นเกมแต่อย่างใด แต่เราจะมาแจ้งเรื่องการแจกของรางวัลนะคะ ซึ่งทางกล้องของเราก็แบต memory เต็มนะคะ อันนี้เราใช้แอปนะคะ แอปถ่ายหน้าจอนะ ไม่ได้ใช้กล้อง เพราะว่าการใช้กล้องถ่ายตอนเราจับฉลาก เรากำลังถ่ายอยู่ดีแล้วกล้องก็ดับไปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าเราจับฉลากจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งคนที่ได้ก็จะมี คุณขีมพร อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่รู้นะคะ คุณเขมพร คุณกนิษฐา คุณชัยภักดิ์ ซึ่งเราก็ได้ส่งของให้แล้วเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ก็จะมาเล่นเกมต่อแล้วกันนะคะ เป็น อี พี สาม แก้เครียดสำหรับคนที่ไม่ได้ แล้วก็คนที่อดดูคลิปนะคะ เปิดมาก็ได้ฟีเวอร์เลย
คุณโอคะ ยอดไม่ได้ตั้งใจ คุณต้องเชื่อยอดนะคะ
ดูจำนวนเงินสิ เลเวล
ยอดโดนละเมิด
และ ชั้นสอง
ถูกมันข่มขืน
อ่า เรากำลังมาค่ะค่ะ
ยกโทษให้ยอดได้ไหม
ไปโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ สนุกนะเกมนี้ถ้าใครได้ลองเล่น สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดี สวีดัดลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันเยอะๆนะคะ ไปชวนเพื่อนมากดด้วยล่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ